เห็นบุคคลมาจองไม่ค่อยมองหน้า นี่คนแบกพร้า นี่มาจากไหน ดูทางซ้ายทางขวาตราแก่ใจ ท่านเป็นใครกันละเนาะ นี่พ่อลุง สวัสดีครับลุง หวัดดีไอ้หลานยักษ์ เอ้า ผมไม่ได้เป็นยักษ์หรอก ไม่ได้เป็นยักษ์แล้วเป็นอะไรอะ ยืนยกขาหลังเปรตมันมาเยี่ยวใส่ล้อรถ บอกกูไม่ใช่ยักษ์หัวดอ มาแต่ไหนหลาวนุ้ย กูก็ตรงไม่ตอกทีดิ กันแลกว่าหน้าโบโนรา โนราหรือแต่แบกพร้า โนราหน้าผ่านมานี่แล้วแหละ และโนรานี่แต่แบกพร้าอยู่เปลือ ฮะ อ้าว โนรานี่โยได้เป็นเด้ง แบกพร้า แบกขวาน แบกจอบได้เพ อันพระนุบอกก็โอ้ กันก็ปล่อยเยียบเดี๋ยวใจนี่เรื่อง โนราก็โอ้ แต่อันนี้กว่าหน้าโนราครบวงจร โนราครบวงจรเปลือ อ๋อ ก็จ้างรำโนรารำ จ้างถางป่าถาง คือเสร็จไปในจุดนั้นแล้ว บางทีนึกถางป่าถาง นึกโนราอาย รำโนราก็จะตาขึ้นในป่าถาง อ๋อ แหลงเปรตเปรตพอดี ยืนเฉยๆ เคยตายมั่งไหม ไม่ครับ ไม่เคย พี่ในพจนานุกรม <laughs> รูปพจนานุกรมเลย โนรา กันแลกว่าหน้าลูกขบนี่ <laughs> ลูกขบไหน อ๋อ โนราขบ โนราขบลูกพายกูแล้ว <laughs> โนราขบลูกพายมึง ไก่ลูกว่าวมึงอะ แต่ได้โนราขบ ไม่รู้จักที่ไอ้หนังลูกคู ไอ้จงโคร่งกัน <laughs> อันจงโคร่งก็ได้ก็ลูกขบแล้วกันได้แล้วเว้น จงโคร่งแต่พายไว้เนอะ นั่น เขาไม่แต่จงโคร่งกวัดเบือนนะ หนังแล้วนะ พาไปอ่านตรงไหนโรดเรื่องว่าเดินกอดจงโคร่งจูบไปเปียบเปียบเปียบ จูบลูกขบ จงโคร่งก็ลากลงในคู ก็ว่าปีปูย่า ปีปูหน้ายองน้องทอง น้องทอง จงโคร่งว่าทองแม่มึงปะนะเนี่ย จงโคร่งว่าทอง คนชายไรทองอะ ลากในคู จงโคร่งมานัดอูกเดียวว่าขี้ตังไข่ <laughs> แต่เจออีหนุ่มบอกว่าทองเสียอยู่ แต่จงโคร่งไม่กว้างคิดว่าพุงเลยทอง อูกเดียวว่าลูกในดีปรี ไอ้แหน่งกะ แหลงเปรตเปรตมึง ร้อยได้ลูกพายก็เลยตัวนั้น อ๋อ อันเหลา นี่กว่ารับสักคืนอยู่นี่ รับสักคืน บนไหนไม่ใช่เชิงอีบนคือแหลงเว้ย ปันเรือคือถ้าว่าสมมติว่ามือทับได้เมียนี่รับโนราคืน ฮะ แล้วถ้ามันได้แล้วจะเมียมือตับ ต้นทะเบียนแล้วเว้ยนี่ ครับขอบคุณกับเครื่องดื่มมาแล้วของใครครับ ทำอะไรกันขอบคุณกับเครื่องดื่มของใครไม่ทราบครับ ของท่านนายกไหมของใครไม่ทราบครับ ครับขอบคุณของท่านนายกเกี้ยวมาจากปากคลองครับขอบคุณมาครับ ท่านนายก จะไม่น่าได้แล้วแหละอ๋อ นั่นเองเครื่องดื่มมาลุยไม่ได้ ของนายกเกี้ยวเจ้าจอเคยอยู่หน่อยแต่ไม่เอามา เนี่ยเจ้าจอเคยก็ตรงเต้นมาแล้ว ตรงเต้นมา ก็อีนี่นั่งเต้นมา นั่งเต้นมา ก็เป็นไรกับเจ้าจอเคยนั่งเต้น กูก็แหละไม่ตกแต่ก็ไม่รู้ไก่พัวไก่เมียเหน่งกะ แรงเปรตเปรต แต่ก็แลกว่าหน้านั่งเต้นเลยถ้าเต้นมันล่อ ล่อตัวนี้ยิ้มว่าล่อใจตึงเปิงได้ ตายมันเนอะ แรงเปรตเปรต ทีนี้คุณลุงมาจากไหนอะลุง มาจากไหนอะมาพร้อมตานายกเกี้ยว ตานายกเกี้ยวแกกับนั่งลุงแกมากาดไหมเล่า ไม่กาด นั่งลุงยังตรงไหนแกไปแล้วโยบกับเราก็แกเคยรับนั่นเลย แกไม่แต่ว่าบนแต่ว่ารับนั่งไรเลยไปแกล้งกัน อ่ะไอ้นั่นก็จัดงานชวนสนุก แกล้งกันในที่หน้าวัดไอ้วัดโก้ตองอะไรเนี่ย แกล้งวัดโก้ตองรับนั่งไรนั่งเจดแกล้งกับนั่งกุนตอง นั่งเจดแกล้งกับนั่งกุนตอง เคยไปนากุนตองนาเวียน กุนตองนาแต่กุนตองมันโลโก้เล่นไม่เจอ โลโก้เล่นไม่เจอเพื่อคือตั้มเลยตั้มนั่งเจด ตั้มนั่งเจดเพื่อก็แกล้งเลยจับลากลูกกันได้ชัดเรียบร้อยตึงโลโก้นั่งคุณต้องไอ้ตีขี้โม่ได้มือกรองที่เจอปานเจอได้ด้วยแล้วตายได้แล้ว โอ้ปี้มาแรง ทีนี้เรื่องว่าปานเข้าไปในงานศพวัดโกกฮัก ไปเอาพี่ไม้ไปเอากากเปล่า เอากากเปล่าไปไหนป้ามาว่านนารงนั่งเจด แต่คนชายดูว่าหน่อยรอดแต่กากเปล่าเนี่ยมันรักจิตเลยกากเปล่ามันรักจิตไม่เต็งแต่ว่าหมดกันแหละ เฉยหมดกันขึ้นกินกากเปล่าเต็มหน้าโรงนั่งเจดมาแย่ก้อยหนังได้ หนังหมดกันมันก๊อบคนไปหน้าโรงนั่งคุณทองชาติ เจดแปร แรงเปรตเปรตมึง ไปแกล้งเบอร์นั่งบานเดียวนี่ก็เล่นเอาตังเจ้าบาปกันนี้ เรื่องมากจังไปเที่ยวตอนเพราะเรื่องด้วยไหมนะ ทีนี้คุณลุงมาทำไมมาเที่ยวช่วยก็ใครมีปัญหาตกทุกข์ได้ยากลำบากไรก็ช่วยก็ ทีนี้มีปัญหามั้งไหมมี แต่ยังกระต่ายมาตา นั่นปันรู้แล้ว ว่าไม่บายนี่ เนี่ยโยแก่งๆเลยตอนนี้ ไม่บายกูเกิดจากหน้าจากไหนมาแล้วเนอะไอ้ทำบุญกับคนบ้านี่ เจอมันตาแต่คนบ้านี่ แต่มึงอย่าลืมแต่เงยลงนั่งลุงในตาไม้คนบ้านั่งไม่มีวิตดังไหม นั่นเดี๋ยวสังเกตเลยนั่งลงในตะคนบ้าเริ่มมาก็เริ่มดังนะเนี่ย จริงแรงสังเกตเลยลงอาจารย์พร้อมลงอาจารย์พร้อมครักครักพระเมียนคนบ้า โรงอาจารย์พร้อมเจ้าจงจีดาไอเอียงไอบง โรงอาจารย์พร้อม อาจารย์นั่งทุดๆมางั้นคนบ้าเป็น นั่นแหละเน้นไม่ก่อนอาจารย์เกเทียบโลกทิศไปกันแล้วไปก็ก้องดีจังอาจารย์กัน ก็ก้องดีไปหนังกองไปนั่งเปียมไปเราไป ทีนี้ก็ไปถึงกันนั่งกองไปก่อนก็นั่งกองแกให้กาตาเจ้าชูมา ไอ้นั่งกองแม่ นั่งกาตาเจ้าชูไอ้นั่งกองมาเรียบร้อยเจ็ดไปไอ้กาตาเจียงดีไอ้นั่งเจ็ด ตึงนั่งเปียมไปล้างแกไม่รู้ไอ้เลยก็แกให้อ้อยมา ให้อ้อยมาให้อ้อยไม่ได้เอาแต่เด่นเปียมกูเตะได้กูให้อ้อยมึง เห็นไหมนั่งเปียมแต่ปอนั่งติดแกอ้อยได้เลย เจออาจารย์ให้ไม่เลยซึ่งเราไปล้างเพื่อนอาจารย์ว่ากูไม่เตะไอ้ได้หน่อยมึงเอาแต่กูให้ไอ้เอียงไป ไอ้เอียงเราได้เอียงแต่ป้าอยู่ไล่ปีเรา ก็ไปเอียงก็ใจแต่ไม่ไปโลโก้และแข็ง เคยมือเบสป้าเอียงไปตุ้มในวัดกวนที่ไอ้วัดกวนที่อะไรรู้รัด มือเบส ตอนก็เมื่อถ้าคนบ้าไม่หนังไม่รอด แต่ถ้าคนยิงตามใจไปนะไม่ไปเพ่ มือเบสนี่ แล้วใช้คนยิงเพื่อนกูจ้าเขาก็ยิงแล้วไม่รู้ยิงหรือเห็นผมยาวว่าใช่นี่ ที่ผมยาวไว้เนี่ย นั่นลาว ร้อยพอดีนี่จะมีปัญหาลงท้ายมาเลยดิ ถ้าเก่งจริงท้ายมา ถ้าปนั้นพ่อมีท้ายเตือนท้ายมา พ่อมีท้ายเตือนว่า ปลาอะไรจ้องโลรอย ปลาไรตรง จ้องโลรอย ปลาทูปิดปลาแยงปิด ไอ้ปลาไรจ้องโลรอยปลาโลงอาทิตย์ อ๋อ ปลาโลอาทิตย์จ้องโลรอยแล้ว อ๋อจริงหนุ่มเก่งเอาปัญหามาไกลหนากูไม่จริง ถ้ามันปล่อยตายเดินตายว่าเพื่อน พอไม่ตายเดินว่าพริกแต่ในเผ็ดหวาเพื่อน ไอ้ไรก็พริก พริก แล้วพริกไหนที่มันเผ็ดหวาเพื่อนเลย ฮะ พริกไหนเผ็ดหวาเพื่อนน่ะ พริกท่าใหม่จันทบุรี บ้า มึงรู้เองถึงจันทบุรีเถอะเลย ฮะ มึงรู้เรือพริกท่าใหม่จันทบุรีเผ็ดหวาเพื่อน ไอ้มึงอย่าเถียง กูได้ยินคืนนั้นนะเด็กเอ้ย ได้ยินที่ไหนเรื่องเรา ใช่ ปันเรือ กาเถียงพ่อก็แหลงกันกับแม่เลยเนี่ย เดินกูอยู่ข้างนอก ใช่อะ พ่อว่าพริกท่าใหม่ แต่น้องพริกท่าใหม่ พ่อใจแม่พริกท่าใหม่ เออ พ่อแหลงว่าพริกท่าใหม่ จักเดียวใจว่าแม่แกเผ็ด ไปไหนกะ ก่อนตกลงพริกท่าใหม่เผ็ด เปรตตัวเหลือง เปรตได้เปรตนี่ หายไปไหนรู้เปรต ถ้าคุณลุงรู้ช่วยถามผมหน่อย ช่วยบอกผมหน่อยลุง ผมเป็นใครอะ ฮะ ผมเป็นใครจะไม่จำเป็นต้องบอกอะ กูรู้เพ มึงเป็นใครมาแต่ไหนอะ นะ คุณลุงรู้ รู้ทั้งเพ มึงเนี่ยยักษ์ศรเพชร ไอ้ตัวหลังนุ้ยหนูนุ้ย ผมหนูนุ้ยชาย ตัวหลังนุ้ยเท่ง จนรู้ว่าผมชื่อเท่งแล้ว รู้จริงตายโหง ถึงหลังแต่ผมแล้วอะ หนังช่วย ถึงท่านบอกได้ไหมว่าช่วยแก่หลบเหลือไหม แก่แล้วได้ร้องไอ้หนุ่มรู้ว่าแล้วทำตายไปเหรอ ท่านได้ขึ้นพระมาเลยได้ร้องอาจารย์เลิศกว่า อาจารย์เลิศกว่า ไม่ให้ร้องไอ้หนุ่มรู้วัน หนังชาม เออ โกรธถึงว่า เออ อาจารย์ชามก็ไม่รู้อะไรว่าเล่นใจดีตน <laughs> เลย ถ้าพอได้ร้องเพลงก็ย่อได้นะ เหมือนไอ้เอียงปก <laughs> เลยไอ้เอียงเห็นแต่บอกก็เบี้ยไม่ได้ ไอ้โยบโรยตายห้อง ผมกะไล่ บ้านกะไล่ โยบโรยนี่ ถ้าบอกยังก็เบี้ยไม่ได้ เออ ถ้าพอได้เบี้ย หายเลย อยู่ดีก้าว อยู่ช่วย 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 <laughs> รู้ตั้งเปไอ้บ้านี่ แล้วถ้าคุณลุงรู้ช่วยบอกผมหน่อย ทำไมผมกินผลไม้ลูกเดียวร่างกายกลับกลายมาเป็นยักษ์กันหน่อย อ๋อ ลูกไม้ที่มึงกินเป็นลูกกัลปพฤกษ์ ลูกไม้ชนิดนี้สวรรค์เขาสาปไว้ ถ้าใครกินก่อนได้รับอนุญาตจากสวรรค์ ร่างกายจะกลายมาเป็นยักษ์ โอ้ ทีนี้ผมจะมีโอกาสไหนไม่ลุง ไอ้นี่แหละแต่ดวงมันแหละ ถ้าดวงมึงดีกาย ที่รักษาไงคือรักษาไม่ยาก ถ้ามึงได้ดื่มน้ำท่านางยักษ์ที่ชื่อโลมัม มึงจะไง ดื่มน้ำท่านางยักษ์ที่ชื่อโลมัม แม่นเลย แล้วยักษ์ที่ชื่อโลมัมยังมีชีวิตอยู่บนโลกนี้นะลุง มี ทำไมเที่ยวติดเร็วตายหรือ ยักษ์ผีไหนติดเร็ว แล้วยักษ์มันมีชีวิตบนพื้นแผ่นดินนี้เทวดา มี มาพบกูที่เด็กเจ้ที่ปีที่พาน ตาทนหน่อยอะ แต่หน้าร้องไอ้แจ่มแจ่ม ไอ้ไรล่ะหนุ่ยแจ่มแจ่ม ชำบาเลย พันพรือละชำบา ไอ้คนหญิงแก้เปลือยนี่ คนหญิงแก้เปลือยก็เรียกชำบา เออ มากอีตายโหงแต่เด็กงานใหญ่ งานกีตาร์ งานกาชาด งานเลือกทหาร แต่สังเกตเลย แต่เท่งถ้าตุงน้อยเดี๋ยวเบิดหลบมุมไป ถ้ามีไฟแลบแป๊บแป๊บตั้งใจมันแหละตุงนั้นแหละ ชำบา เออ 3 แผ่น 2 บาท 3 แผ่น 2 บาท น่าเลยตาย 3 แผ่น 2 บาท เออ กูแต่เด็กตัดยาง ข้าวเช้า 10 ชามหมดไก่เปรตนั่นโย <laughs> แลชำบา เออ ของเยียดเยียดเนี่ยกูไม่อยากได้เลย บางทีข้าไปแล้วเปิ้นช่วยเอวีจ้ะ นั่นเออ เปลี่ยนกูหมดเบี้ยแวววับ มาจะเดินกว่าโรยตำพรือไม่ได้กันหมดเบี้ยนี่แล้ว หมดเบี้ย เออ เสียค่าชำบาชาติเดียวของ ทำพรือมาจะเดิน เดินพอดีแล้วกูมาตานู้จะเดินอยู่ในงาน ก้อยแล้วก็เที่ยวเดินกับนายก ก้อยเที่ยวเดินกับเต้นอยู่ แต่มูกเติบๆ โยมสีเทากัน <laughs> ก้อยโยมสีเทา โยมสีเทา เดี๋ยวตามหลังนายกกัน แมว เออ แมว <laughs> นั่นก็ไปหลอกเด็กเราก็น้องสีเทาเสาธงเรื่องว่า น้องสีเทาเสาธงดาราแต่ดัง เออ อันนี้สีเทาเสาไร นี่สีเทาเสาปูน <laughs> นะ ไอ้นี่กูไปตายว่าถึงแมวแต่เดินชูมืออยู่เนี่ย แมว เออ ชูมือใส่ยอม ยอมไร แต่ว่าเขาขวาเพื่อไปล้วง ถ้าแต่เดินชูมืออยู่แล้ว หมดเบี้ยแล้วหน่อย แล้วชูมือใส่ กรำจะอำบาหมดเบี้ยไหม น้ำอีลางแต่เดินชูมืออยู่เนี่ย นี่แน่ นาแล้ว นาแล้ว โตก้างไปเลย ปลารัวก้าวลบ แมวเอ้ย ถึงแมวว่าปันนี้แต่น้องนุ้ยมาหรอ เบี้ยเสียกะรถลบปานว่า กว่าเพื่อหลวง มาตลอดเต้นตำชำบาเลย เต้นเต้นไว้หม้อโน่นเนี่ย เต้น เออ ตำแกเบี้ยเหมือนกันเลย ผู้หญิงกันชำบาเราจำบอง จำบองเว้ย ก็คนชายแก้เปลือยเต้น กูถึงแมว ทีนี้ถึงน้องบ่าวก็เล่นหนังจีน หนังจีนเลย หนังจีนเลย แต่เที่ยวตีกลองกันแต่แรกกัน หนังจีน เออ แกเต้นจีนว่าเรามาโตแกไหม บัดที่ปีหลวง แกเพื่อเต้นกันสามคน กูเป็นพิธีกร กูประกาศเลย ขอเชิญเลยครับพี่น้อง เข้ามาชมได้เลยครับ สามบ้อง 2 บาทครับ สามบ้อง 2 บาท จับได้ ต้องได้ แต่ห้ามแช่ง <laughs> จับได้ต้องได้แต่ห้ามแช่ง อีสาวมันไม่รู้มันเอาดีปรือว่ามันลมมาคลุกของกู อีสาวน้อย อีสาวไอ้อยู่ในหลาดพัทลุงแต่เด็ก เชิญสาวกอกซะเลย เอามาคลุกไข่ มึงว่ามันร้อนแต่ไม่แผ่นดินอียืน ทำพรือกูไม่รู้ ทำพรือปรับไปเจอแตงจีนมาหน่อย เจาะรูแช่ ฮะ เจาะรูแตงจีนเอาไข่แช่ เออ ก็ยังชั่ว โอ้ ไอ้บาทหลวกนี่ ใช่ แล้วแตงน้อยมาเดี๋ยวพามาให้กูกิน ก็มาเนี่ยนะ ฮะ กูถามแล้วไซเป็นรวยปี้ว่าเจาะแลเยื่อแดงไหม แต่ผมแตงแช่ไข่อยู่ไหมกูกิน ไอ้แตงกินเม็ดเลยเครื่องเย็นกู ไปทุกเรื่อง ทีนี้ผมดื่มน้ำทานแล้วอยากจะกลับร่างมาเป็นมนุษย์ไหมเนี่ย ไอ้น้องสาวผมอยู่ที่ไหนอ่ะ ไอ้นี่บอกไม่ได้ แต่บอกแม่นไม่ใช่ความลับร้อนแหละ ฮะ อยากสืบเอง น้องสาวสืบเอาเองนะ แต่บอกแม่นไม่ใช่ความลับร้อน ทีนี้ก็ไอ้ต้องใจได้มั่ง ข้องใจได้มั่ง กูไปแล้ว ข้องใจได้มั่งอ่ะ ไม่ข้องใจไปแล้ว เออ ไปแล้ว เออ ลืมถาม จะถามอะไรอีกกันหน่อย ลืมถามว่าโนราเลิกป่าได้ เออ ไม่นานแล้วแหละ ไม่เกินตี 12 นั่นคือ ร้อยโนรา รำดี นั่น เออ รำดีเด้อ นี่เราช่วยกันแล้ว ไม่ป่าดูช่วยกัน ช่วยอยู่ออมจิต ออมจิตแสดงละครเหมือน แสดงละคร เออ ช่วยแกเลิกคนก็ขี้คร้านท่องบท ท่องบทอะไรช่วยอะ แกเป็นอะไรแสดงละครโนราออมจิต ก็ให้ออกปลวก ออกปลวกด้วยหนัง ถึงเอาผ้าคลุมทำเป็นปลวกกัน แล้วปลวกโตว่าบทกันเลย ไม่รู้ว่าช่วยขี้คร้านอีแก้บทยังไง แต่จริงไหม แต่หนังช่วยควัดโดนนางเอก กะมันเนี่ย ใช่อะ ก็เรียกว่านางเอกกับพระเอกก็มานั่งแหลงกันที่ข้างปลวก นั่งแหลงข้างปลวก เออ ละครก็เลยถึงช่วยเลยเป็นปลวก เอาผ้าคลุมไหม ไอ้พระเอกนู้นไม่โตทองไม่โตคลำ ช่วยมันลักท้องเลย ปลวก เออ ปลวกลักท้องนมนางเอกว่าตีกันทั้งโรงได้เลิก ยังเป็นไอ้เปรตนี่ ปลวกไรแต่ล้วงคลำนมนางเอก กับปลวกช่วยนะ ไปนี่เดินทางติดตามสืบตามผู้รู้ตามไปเดินเชิญ หมดเวรกรรมที่ทำแต่ปางก่อน มาตราบข้านิใจพระนายแก้ว ขอบคุณละเวทนู ผู้ยิ่งใหญ่ ขอให้สวัสดีมีโชคชัย และจงเดินไปตามทาง